พาตนเองได้ ทันสมัยหมายถึงเราต้องเข้าใจบริบทที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือสังคม เข้าใจค่านิยมของยุคสมัย เพื่อที่จะสามารถเชื่อมคนทุกรุ่นเข้าด้วยกัน และสามารถใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อการพัฒนางานในทุกด้าน โดยเฉพาะในบริบทประเทศไทยที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้ว การพัฒนาศักยภาพในการผลิตและรายได้ต่อหัวเป็นเรื่องสำคัญ พรรคการเมืองที่จะนำพาประเทศให้พัฒนาอย่างยั่งยืนต้องสามารถบริหารจัดการทรัพยากร ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสุดท้ายคำว่าทันท่วงทีหมายถึง การตัดสินใจอย่างแม่นยำรวดเร็ว ทันสถานการณ์เพื่อรับมือกับวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อมีโอกาสก็คว้าให้ทำอยู่เสมอภายใต้การบริหารงานทีมจังหวัดดังนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดทำหน้าที่ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดในการบริหารงานทุกด้าน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดทำหน้าที่เป็นเสนานุการเสนอเป้าหมายแนวทางการเปลี่ยนแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติ ปลัดจังหวัดท้องถิ่นจังหวัดหัวหน้าสำนักงานป้องกันทำลายที่ดินจังหวัดต้องการ ทำหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ นายอำเภอทำหน้าที่ในการผู้รับผิดชอบอำนวยการระดับพื้นที่ เพื่อบูรณาการร่วมงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับ ผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นทำหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายตามภารกิจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ทำหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบในการอำนวยการระดับตำบลหมู่บ้านของตนเอง โดยทั้งหมดนี้ใช้กลไก ในการ คณะกรรมการต่างๆกฎระเบียบที่มีอยู่ในหมู่บ้านชุมชนยังส่งเสริมการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ และจำเป็นจะต้องมีอะไรต้องปรับปรุงตัดออกหรือไม่อย่างไร ก็ให้ดำเนินการเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคมรายได้ และให้มีความสุขและความภูมิใจของประชาชนเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของการทำงาน ผมขอขอบคุณทุกท่าน ที่ร่วมกันทำงานอย่างเบิกบานในการทำงานให้บรรลุเป้าหมายของทีมมหาดไทยทุกประการ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดมากครับ ผมเข้าใจอยู่ว่าที่ผ่านมา เรายังไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งพี่น้องประชาชน เมื่อมีรัฐบาลที่มาจากพี่น้องประชาชนโดยตรง ท่านต้องเข้าใจว่าทุกคนต้องทำงานเพื่อที่จะแก้ปัญหาทุกข์ของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ ซึ่งทุกข์มีหลายประการ ก็ ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยคิดออกมาแล้วเป็นสิบเรื่อง ก็ต้องช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายไปสู่ความสำเร็จ ผมบอกแล้วว่าทุกนโยบาย สุดท้ายอยู่ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตร ผมจึงขอให้ทุกท่านได้ตั้งหลักให้ดีจากนี้ บทบาทภารกิจหน้าที่การงานของเราจริงๆก็มีอยู่มากแล้วนะครับ ผมมาอยู่กับท่านผมเห็น การทำงานผมก็ขอบคุณและชื่นชมเพราะภารกิจทุกอย่างตอนนี้ลงที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเยอะมากแต่พอได้รัฐบาลใหม่ก็ต้องมีอะไรที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนขอให้ท่านทำใจไว้ แต่ก็วันนี้นะทุกอย่างทุกชุดเลยจะมีข้อสั่งการมีหนังสือสั่งการมีแนวทางปฏิบัติตามมาก็ค่อยร่วมด้วยช่วยกัน ผมให้ปลัดอำเภอนะครับ ปอคอนปูนขึ้นมาข้างบนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราก็อยู่สำนักงานอยู่ช่วยยกเว้นมดไปดูแฟ้มด่วนมีหลายเรื่องผมจะไปตามแฟ้มด่วนนะครับ ก็เป็นตัวแทนผมนั่งฟังหน่อยนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้แต่ว่าไปดูงานอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ช่วยสารวัตรทุกท่านครับขอทุกท่านปรบมือชื่นชมตัวเองครับ ขอบคุณครับนี่คือห้องของเรานะนี่คือความภาคภูมิใจเราได้ห้องอย่างสง่างามไม่แพ้ใครเลยนะครับห้องประชุมอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ เชิญทุกท่านกลับได้เลยครับผมกับปลัดอำเภอจะอยู่ฟังต่อครับ
เก้าอี้สีเขียวเก็บซ้อมครับเก้าอี้สีเขียวเก็บซ้อม
ยาวไป ทุกวันจันทร์ จะมีจิตอาสามาช่วยนายอำเภอเพราะบ้านเมืองเราสะอาดสวยงาม เป็นที่ว่าการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสวยงามที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะได้ศาลากลางหลังเก่าเป็นที่ว่าการบนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ นั้นส่วนพื้นที่เยอะขนาดนี้ นายอำเภอนักการคนเดียวดูแลไม่ไหว เลยใช้กระบวนการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจโดยการขอกำนันผู้ใหญ่บ้าน หมุนเวียนกัน ยี่สิบ ตำบล ห้าเดือนเจอกันครั้งหนึ่ง ครั้งกันหนึ่งก็มาสามสิบคนเอาเครื่องตัดตรงตัดหญ้าเอาไม้กวาดมาช่วยกันกวาด ทำด้วยกายทำด้วยใจครับเพื่ออะไรเพื่อให้บ้านเมืองเราสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามท่านจะเห็นว่าสะอาดสวยงามตลอด บ้านเมืองเรา งานขอบคุณมาก
ถ้าถ้าเราเราพัฒนาอย่างนี้ท่านผมว่าดีมากสวยงามมาก ครับ
ต้องอาศัยพวกเราช่วยกันอย่างนี้แหละครับนายอำเภอดูไม่ไหวหรอกนักการมีคนเดียว
อาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งไอ้จันทร์ละ
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์จิตอาสาหมุนกัน
ครับ
จิตอาสามาช่วยกันพัฒนาที่ว่าการอำเภอหลังใหม่
ครับมียี่สิบตำบล
ยี่สิบตำบล
หารด้วยสี่สัปดาห์ก็อยู่ประมาณห้าเดือนเจอกันครั้งหนึ่ง
ห้าเดือนเจอกันครั้งหนึ่ง
ต่อตำบล
ต่อตำบล
ก็พอดีพองาม
สั่งแหละแห้ง
คนละห่อมา คุณคนพักเอง เดี๋ยวแห้งคนละห่อให้เขากิน
อาจิตอาสาจิตอาสาขอสักหนึ่งภาพกับท่านนายอำเภอหน่อยสักหนึ่งภาพ มามาจิตอาสาเราจะเอาเป็นชุดๆนี่มามามานี่นี่
อ่าคนขอภาพนิ่งมาเอาไม้กวาดมาด้วยนะครับเอาอุปกรณ์มาด้วยมา
มามาเร็วเร็วไม่กวาดถือไม้กวาดไปด้วยถือไม้กวาดไปด้วยถือไม้กวาดไปด้วย
มาท่านกำลังขึ้นมาข้างบน
ไปไปผู้ใหญ่ช่วยไป
ใหญ่ขึ้นมาข้างบนครับมาไม่ข้างบนเลยให้จิตอาสาอยู่ข้างล่าง
ไปไปไปขึ้นไปเร็ว ช่วยกัน ไปร่วมด้วยช่วยกันยืนข้างหลังไป
มาเร็ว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  มาบางบางมาได้ไหมลองลองบางดูแต่เอาไม้ ไม้กวาดวางลงก่อนถ้าถ้าถ้ามันสูงมากก็ก็วางกันก่อนครับวาง
สวยงามมากครับสวยงามมาก สวยงามมากจิตอาสาของเราทุกวันจันทร์
วันจันทร์เดือนเจ็ดปีจอ
ทุกวันจันทร์ยี่สิบตำบลหมุนกันจิตอาสา
ใส่หมวกเรียบร้อยนะครับมองกล้องครับ เห็นไหมข้างล่าง อาปอมาภาพนิ่งหน่อยอาภาพนิ่งให้เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาจิตอาสาเข้ามา อาจิตอาสากดไลค์นะครับกดได้เป็นเพจจิตอาสากดไลค์ได้ชื่นชมได้
กดไลค์กดไลค์กดไลค์จิตอาสา
ในนามนายอำเภอเมืองผู้ในการจิตอาสาขอบคุณทุกท่านอย่างสูงยิ่งครับขอบคุณคร
ตำบลขอขอั
บ
แล้วขอกล้องตำบลก่อนตำบลไม่มีกล้องเลย
อ้าว
ยังไม่ได้เลย
ต้อง
ไปเดี๋ยวเข้าขึ้นไปดูแป๊บนึงหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้วันจันทร์ เราได้มาพบท่านนายอำเภอสมชัยบูรณะที่ว่าการอำเภอหลังใหม่เมื่อภาคเช้าท่านก็ประชุมรับนโยบาย conference อยู่ที่ห้องประชุมด้านหลังภาคสายๆหน่อยท่านก็ลงมาที่จิตอาสาของท่านนะครับยี่สิบตำบลหมุนเวียนกันให้ครบห้าเดือนครับท่านกิจกรรมดีๆอย่างนี้จะทำต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับท่าน
สวัสดีครับ ครับผมเรียนว่าเราได้รับโอกาสจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ชื่อพิจิตรบุญทัน มอบศาลากลางหลังเก่า เป็นที่ว่าการหลังใหม่เราใช้ทุนผ้าป่าสามัคคีคนละสิบบาทได้เงินสองล้านปรับปรุงโดยไม่ต้องใช้งบประมาณราชการใช้เวลาสองเดือนแล้วเสร็จจากนั้น บนพื้นที่ยี่สิบไร่ตรงนี้จะมีสวนสาธารณะอยู่ประมาณสิบไร่เป็นตัวอาคารประมาณสิบไร่รวมถึงถนนหนทางด้วยนะครับ สิ่งที่ เราห่วงก็คือว่าเมื่อพื้นที่ใหญ่นักการเราคนเดียวเหมือนเดิม ไม่สามารถที่จะดูแลพื้นที่ความสะอาดได้ผมจึงใช้ นโยพระราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการนำจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจทุกวันจันทร์ครับตำบลละ สามสิบคน นำเครื่องตัดหญ้าไม้กวาด ถุงดำมาช่วยกันปัดกวาดตัดกวาดแล้วก็เก็บทำความสะอาดทุกวันจันทร์สามสิบคนก็จะทำให้เสร็จบริเวณนี้ประมาณเนื้อที่สิบไร่นี้ให้สะอาดสวยงามหมุนเวียนกันมียี่สิบตำบล ก็ ประมาณห้าเดือนเจอกันครั้งหนึ่งเป็นมติที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับนั่นคือหลักการที่ไปที่มาครับ
นี้ผมดีใจที่ท่านนายอำเภอนำพาชุมชนได้มาจิตอาสาแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูสุรินทร์เบสของเราตอนนี้ว่ายอดสองล้านกว่าแล้วขอเชิญท่านนำพาเพจ Kon Surin Tamdee ไปดู
สุรินทร์เบส
สุรินทร์เบสครับผมด้านบน ให้ให้ให้คุณนายรจรินเขาดีใจที่สุรินทร์เบสเขา เพราะถ้ามีกิจกรรมในที่ว่าการอำเภอต้องมีสุรินทร์เบสช่วง ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอสมชัยบุรณะ หลังจากท่านไปทำกิจกรรมจิตอาสาด้านล่างแล้วท่านก็มาที่สุรินทร์เบสของท่านนะครับของท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทันของท่านแม่บ้านมหาดไทยรจรินทร์บุญทันครับด้านในผ้าไหมสวยๆเจอเลยครับท่านนายอำเภอ
ครับก็เรียนว่า เราได้ที่ว่าการที่สวยงามที่สุดของประเทศไทยเราก็จะปรับปรุงด้านล่างตรงนี้เป็นศูนย์โอท็อปและเป็นช่องทางจำหน่ายทางออนไลน์ชื่อสุรินทร์เบสคำว่าสุรินทร์เบสคือช่องทางออนไลน์ขายสินค้าทุกชนิดของจังหวัดสุรินทร์เป็นนโยบายของท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ที่ต้องสร้าง แพลตฟอร์มขึ้นมาให้คนจังหวัดสุรินทร์ที่อยากค้าอยากขายใช้โปรแกรมนี้เข้าไป ทั้งผู้ค้าก็เข้าไปได้ผู้ซื้อเข้าไปได้ไปเจอกันแล้วก็ได้ขายของด้วยราคาที่เป็นธรรมมิตรภาพนะครับเหลือช่องทางนี้คือตัวอย่างสินค้าสุรินทร์เบสนะครับของอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ เอาเลยดูเลยครับมาแล้วมาเป็นกำลังใจกันวันนี้มีอะไรบ้างอาพูดคุยหน่อย
สวัสดีค่ะ
สินค้าวันนี้เรามีอะไรบ้างครับทั้งโอท็อปทั้ง
อู้สวยงามมากเลย
บรรยายให้พี่น้องที่ติดตามเพจ
สุรินทร์เบส
Kon Surin Tamdee ดูทั่วโลกครับทั่วโลกนะ
พูดเลยพูดเลยมีอะไรบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะจาก
ครับ
เอ่อโอท็อปอำเภอเมือง
แนะนำเลยครับแนะนำ
ค่ะโอท็อปอำเภอเมืองก็มีหลากหลายนะคะจากของชาวบ้านนะคะมีเป็นผ้าไหมสวยๆจาก เอ่อ
ทุกตำบล
ทุกตำบลเลยค่ะแล้วก็
มาฝากขายที่นี่เพื่อเป็นที่ดูแล้วก็ถ้าสนใจสั่งเยอะกว่านี้เราก็สามารถที่สั่งทางออนไลน์สุรินทร์เบสได้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็มีเป็นเสื้อยืดที่ระลึกก็มีนะคะมีหลากหลาย
เป็นเสื้อยืดที่ระลึก
ค่ะ
นะครับ
มีเป็นผ้าถุงมีเป็นเสื้อ
นี่ เสื้อไหมสำเร็จตัดเสร็จแล้วนี่เป็นไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ลายผ้าไหมสีธรรมชาติเลยค่ะ
สีธรรมชาติ อันนี้ก็ผลิตมาจากผ้าไหมธรรมชาติเป็นกระเป๋า
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่มีเห็นในนี้นะครับ
มียาหม่องยาดมมีทุกอย่างค่ะ
ยาหมองยาดมทุกอย่างได้เกิดจากสินค้าในชุมชนของอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับเพื่อที่จะ
มีของสวยงาม
เป็นช่องทางการตลาดการค้าการขายการจำหน่ายสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้พี่น้องนะครับ ซึ่งตัวเองไม่จำเป็นต้องมาฝากสินค้ามาเป็นตัวอย่าง จากนั้นก็คุยกันทางช่องทางออนไลน์สุรินทร์เบสนะครับ ในการสั่งได้เลยนะครับ
ยอดเราก็ได้เยอะแล้ว ยอดเราก็ได้เราต้องทำยอดให้สูงไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อย
หัวหน้าบางคนเป็นไงบ้าง
นะกลุ่มแม่บ้านเราจะได้มีพลังนะครับจะได้มีกำลังใจมีพลัง
เรียบร้อยทำลายเรียบร้อย ไม่มีอะไร ผมก็เลยคุยกับห้องสรรพากรแล้วนะครับ ให้เขาพ่วงเข้าห้องสรรพากรเลยให้สรรพากรรับผิดชอบเรื่องค่าไฟ
เข้าไปรอบไปเลยโอเคจะได้เป็นเบาเนาะ
คุยคุยประสานให้เขา
โอเคดีเลย
แต่น้ำนี่ก็คงเป็นน้ำของของเรา
ของเราครับ
ครับตอนนี้นายก็จะขึ้นไปเซ็นหนังสือเดี๋ยวพวกเราทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดีไปดูห้องฝ่ายทะเบียนนะครับตอนนี้การอำนวยการของเจ้าหน้าที่ของเราได้การต้อนรับพี่น้องที่มาติดต่อราชการที่ศาลากลางหลังเก่ามาเป็นที่ว่าการอำเภอหลังใหม่อันนี้นะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาจากตำบลไหน
ตำบลนาดี
นาดีวันนี้ครับมามาเข้าเวรเข้าเวรตามหน้าที่นะครับเพราะเขาจัดระเบียบเวรนะครับวันนี้ท่านก็ได้มาทำหน้าที่ของท่านนะเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องฝ่ายทะเบียนนะครับที่อำเภอหลังใหม่ครับตอนนี้พี่น้องที่มาติดต่อราชการนะครับตอนนี้ก็มากันพร้อมหน้านี้ฝ่ายถ่ายบัตรประชาชนอันนี้แม่บ้านผู้ช่วยแม่บ้านมหาดไทยครับทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคอยบริการพี่น้องที่มาติดต่อราชการนะครับที่ห้องฝ่ายทะเบียนนะครับพี่น้องมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ทุกท่านได้เลยนะครับท่านก็จะให้ความคิดชี้แนะนะครับครับเพราะว่าตอนนี้เราพยายามที่จะบริการประชาชนให้ได้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับครับตอนนี้เราที่ว่าการอำเภอหลังใหม่เราครับเป็นเป็นระบบที่สวยงามมากครับเป็นสวยงามมากเป็นระเบียบเป็นแต่ละหน่วยงานก็แยกกันไปตามสัดส่วนนะครับความรับผิดชอบครับตอนนี้ก็ ดูแล้วสวยงามมากครับสวยงาม นะครับเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานราชการที่ปรับปรุงใหม่ทำใหม่ นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องอำนวยความสะดวกในการติดต่อราชการ นี่น้องสาว คนสวยนะมาก็ติดต่อน้องได้ นะครับ ทุกคนบริการ ประทับใจมีอะไรก็ปรึกษาสอบถามได้นะ เป็นกันเองมาอำเภอก็เหมือนมาบ้านตัวเอง ครับถือว่าเป็นหน่วยงานราชการที่ให้บริการประชาชนร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงครับที่ว่าการอำเภอหลังใหม่ ดีไหมดีกว่าหลังเก่าเนาะ ดีกว่าหลังเก่า ครั้งแรกเนาะ ครับนี่ ครับเพราะว่าหน่วยงานที่เราจอดรถจอดอะไรก็สะดวกสบายห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะดวกสบายไม่เหมือนก่อน นะครับ เพราะว่าทางที่ว่าการอำเภอเขาก็พยายามที่จะปรับปรุงให้สวยงามให้พี่น้องเรามาราชการและมาไม่ต้องอึดอัด มาแล้วก็ให้สบายใจกัน เพราะว่าหนึ่งข้าราชการเราทุกคนคอยบริการพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หลานหลานยาย หลานยายครับ อันนี้ครับพี่น้องของเรานะครับมาติดต่อราชการ ก็ ดูอย่างเป็นกันเองนะครับ
คุณลุงเซ็นตรงนี้นะคะ
มีแต่เจ้าหน้าที่น่ารักน่ารักพี่น้องมาติดต่อราชการไม่ว่าแต่ผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยสารวัตรกำนันถึงเวลาก็มาช่วยราชการในที่ว่าการอำเภอหลังใหม่ นะครับอันนี้ผู้ช่วยแม่บ้านมหาดไทยเขาก็สุดยอดอยู่แล้ว ทำงานอย่างเต็มที่ถึงเวลาก็จิตอาสาเหมือนกันออกกิจกรรมทุกหน่วยงานถ้าไม่ติดภารกิจในที่ว่าการอำเภอนะท่านจะเป็นจิตอาสาเพื่อทำงานควบคู่ให้กำลังใจท่านรองชำนาญชื่นตานะครับ เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ ขยันขันแข็งทำงาน แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันท่านแม่บ้านมหาดไทยท่านรจรินทร์บุญทันนะครับเนี่ยเพราะว่าวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราก็จะไปพบกันที่อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสร้างสุขสร้างรอยยิ้มนะครับจะไปพบกันที่อำเภอศรีนรงค์อย่างแน่นอนครับต้องเลื่อนตอนแรกว่าจะไปวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แต่เลื่อนมาเป็น ยี่สิบ ยี่ เพราะว่าจะต้องติดกิจกรรมงานเกษียณที่เขาใหญ่งานเกษียณเยอะ ครับผมงานพร้อมกันวันที่ยี่สิบเอ็ดมากมายก่ายกองเลยครับ ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็มาถ่ายทำให้อำเภอเมืองเราแล้วการบริการ ฝ่ายทะเบียนราษฎร์บริการเกินร้อยครับเราได้สอบถามพี่น้องที่มาติดต่อราชการสารกลางหลังเก่าเป็นที่ว่าการอำเภอหลังใหม่ ประทับใจห้องน้ำห้องท่าก็ดีบางคนก็บอกลืมไปที่อำเภอเก่ามาครั้งแรกก็มีฝั่งโน้นถามว่าเป็นไงถูกใจในการบริการทุกอย่างเต็มที่ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เรามาถ่ายทำให้หน่วยงานที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์เพียงเท่านี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาถ่ายทำให้ท่านนายอำเภอสมชัยบูรณะอีกครั้งครับสวัสดีครับ ต้องแช่แช่ไว้หน่อยนานๆแช่เออแช่ เพราะว่าเขาจะได้ซูมดู ครับท่านอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ์ดอะไรครับบรรยายเลยครับท่าน
อันนี้คือการ ลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยดีนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ยืนยันตัวตน เวลาไปติดต่อทำธุรกรรมต่างๆ
อืม ครับผม
ค่ะ แต่เราต้องโหลดแอปพลิเคชันนี้มาติดตั้งไว้ที่ในในโทรศัพท์ก่อน
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ลงสามารถลงทะเบียนได้สองช่องทาง
อือฮึ
ก็คือลงทะเบียนด้วยตัวเอง
ครับผม
หรือลงทะเบียนผ่านให้เจ้าหน้าที่ที่สำนักทะเบียนอำเภอ
ครับ
ทุกแห่ง
ทั่วประเทศ
ใช่ ลงทะเบียนให้ก็ได้ค่ะ
อืม
มันก็จะมีประโยชน์คือใช้ สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้
อือฮึ
จะบันทึกบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน ไว้ในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ
ครับผม
หรือถ้าเราจะมาติดต่อติดต่อที่สำนักทะเบียน เราก็จองคิวนัดหมายล่วงหน้า
อือฮึ
ในแอปพลิเคชันนี้ได้เลย
อือฮึ
หรือจะย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง
อือฮึ
สามารถย้ายที่อยู่ด้วยตนเองได้เลย หรือเสียภาษีด้วยตนเอง
ครับ
ค่ะ
โอเคโอเคครับท่าน
เพื่อทำแอปพลิเคชันนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนทุกคน
ขอบ ครับผม
ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเข้ามาที่สำนักทะเบียนมานั่งรอคิว
ครับผม
เพื่ออยากต้องการที่จะใช้ทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชน
หรือใช้ลูกหลานให้ลงให้ก็ได้ถ้าเราไม่ไม่ทำไม่เป็น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
หรือให้ทางหน่วยงานในท้องถิ่นตามหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
ก็สแกนได้ทำได้
ใช่ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา
เผื่อเราไปติดต่อทำธุรกรรม เราต้องการต้องการใช้สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรเราก็ ก็โหลดเอาในนี้ได้เลย โดยไม่ต้องมาติดต่อที่อำเภอ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ค่ะ ประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวจะเอาแนบไป
นะคะ
แนะนำไหมแนะนำด้วยอ่ะโอเคให้พูดใช้สิทธิ์ได้เลย
ได้ค่ะก็เชิญชวนนะคะเชิญชวนทุกคนนะคะลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยดีนะคะโหลดแล้วลงทะเบียนมีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะตามนี้เลยเข้า
อืม
YouTube เปิด Google นะคะมีวิธีการหมดเรียบร้อยถ้าไม่สะดวกมาที่อำเภอก็ได้ค่ะโอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้วันจันทร์ที่สิบแปด วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็ได้เดินทางมาที่ว่าการอำเภอหลังใหม่ก็คือศาลากลางหลังเก่าได้มา ร่วมสังเกตการณ์ในการประชุม conference หลังจากประชุม conference ท่านนายอำเภอก็ลงมาดูแลพี่น้องที่มาจิตอาสาด้านหน้าที่ว่าการอำเภอพอหลังจากนั้นท่านก็เข้าเยี่ยมสุรินทร์เบสนะครับเยี่ยมสุรินทร์เบสเสร็จท่านก็ขึ้นไปในห้องเซ็นหนังสือเราก็เดินทางไปที่ฝ่ายทะเบียนเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ในห้องฝ่ายทะเบียนในการบริการที่ว่าการอำเภอหลังใหม่วันนี้ก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ในการถ่ายทำที่ว่าการอำเภอเมืองหลังใหม่เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็จะ มาถ่ายทำให้ที่ว่าการอำเภอหลังใหม่อีกครั้งครับสวัสดีเพียงเท่านี้ครับผม